นี้ก็เตรียมรัง เผื่อว่าจะไปล่อผึ้งยามเย็น <laughs> ก็ ทาครีมแล้วนะครับทาครีมแล้วก็พ่นไฟแล้ว ครับเมื่อสักครู่นี้เองครับมือยังเปียกๆอยู่เลย ก็หลังจากนั้นก็รอดูครับว่าผึ้งจะมาไหม คือถ้ามันได้กลิ่นมันต้องมาผมไม่ได้บอกว่าผึ้งสำรวจนะครับแต่เมื่อผมทาครีมแล้วพ่นพ่นไปแล้วนะครับเนี่ยฮะทาครีมแล้วพ่นไปแล้วโอ้ผึ้งเกาะมือเอาไม่ใช่ เนี่ยฮะ สักแป๊บหนึ่งผึ้งมันจะได้กลิ่นนะครับผึ้งงานผึ้งหลวงผึ้งมิ้มผึ้งอะไรก็ช่างมัน ผมก็บอกว่ามันได้กลิ่นถ้ามันมีผึ้งโพรงทำไมมันจะไม่มาฮะ เออ ครับผม มันเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะการล่อผึ้ง เนี่ยฮะมาแล้วมาอันนั้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณดูดีๆคุณจะเห็นเลยผึ้งบินแวบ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 อยู่เนี่ย ก็คือบ้านผมเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกลิ่นผึ้งอยู่แล้ว นะฮะลองดูถ้ามาไหม ผมว่าเดี๋ยวมันก็มาเพราะมันได้กลิ่นจริงๆแล้วมันมาแล้วนะครับแต่ว่าถ่ายไม่ทัน ก็คือ เนี่ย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  เห็นไหม คือทาปุ๊บพอลนไฟปุ๊บกลิ่นมันจะฟุ้งไง นี่คือข้อดีของครีมล่อผึ้ง ครับ เมื่อมันไปโดนความร้อนปุ๊บมันจะส่งกลิ่นฟุ้งทันทีครับที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าใครใช้ครีมล่อผึ้งอย่างผมเนี่ยมันจบในทริปเดียว ไม่ต้องไปสนใจฟีโรโมนไม่ต้องไปสนใจไขล่อผึ้ง ครับครีมล่อผึ้งตัวเดียวเอาอยู่แต่ค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นกรรมวิธีในการผลิตแบบใหม่เนาะ ครับแล้วก็ใช้วัสดุค่อนข้างเปลืองใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ครับแต่ไม่ต้องห่วงครับมันมาแน่คือมันได้กลิ่นปุ๊บมันจะมาเองแหละครับไม่ก็คือนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม จริงๆแล้วมันมาเยอะแล้วนะแต่ว่าผมอาจจะว่าเห็นคนยืนอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าใครยืนดูจะเห็นว่ามันบินแวบแวบแวบเดี๋ยวผมจะถ่ายนิ่งๆให้ดู เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันแวบแวบแวบอยู่นะ เนี่ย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 ไม่ต้องเออต้องอยู่ตรงนี้จะมองเห็น เห็นไม่ได้ถ่ายก็อันนี้ นี่มันอยู่ที่มือ <laughs> เนี่ยเอาไปละ นั่นแหละครับนั่นคือผลของครีมล่อผึ้งถ้าตรงนั้นมีผึ้งโพรงมันมีโอกาสผมไม่ได้บอกว่ามันจะประสบความสำเร็จกันทุกคน แต่มันมีโอกาสไงโอกาสมากกว่า เพราะว่ากลิ่นที่มันฟุ้งออกไปเนี่ย อ๋อนึกว่าใครชน อะไรหน้าบ้านเนี่ยอ่ะ นี่ครับเนี่ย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 ในกล่องนี่มาแล้วมาป๊บป๊บแป๊บแป๊บอยู่เนี่ย คือถ้ามันมีผึ้งโพรงมีผึ้งสำรวจอยู่แถวนั้น มันมีความเป็นไปได้มากเลยครับที่มันจะมาเนี่ยสองตัวสามตัวสี่ตัวแล้วครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของครีมล่อผึ้ง อ้าวไปแล้วพอเราเลื่อนโทรศัพท์ไปใกล้มันก็หนี ครับเดี๋ยวเย็นๆนี้เดี๋ยวผมจะเอาไป เอากล่องนี้ก็สิบจะสิบปีแล้วมั้งกล่องอันเนี้ย <laughs> ที่ตรงนี้ที่ทำไมมันทาเยอะเพราะมันห่างครับมันห่างผมก็เอาครีมอุดเข้าไปเท่านั้นเอง มันห่างสักเกือบเซนได้อะครับผม คือตรงไหนเป็นร่องเป็นรูเนี่ยผมจะเอาเอาเนี่ยเอาครีมล่อผึ้งอุดเข้าไปครับ มันก็เลยดูเหมือนทาเยอะจริงถ้ามันไม่ห่างก็ไม่ต้องไปอุดมันนะครับของผมห่างเยอะเพราะว่ามันสิบกว่าปีแล้วอะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ ก็ใช้ล่อใช้เลี้ยงไปมั่งอะไรมั่งบางที มันโดนมันโดนค่ายาฆ่าแมลงมาจากที่อื่นไงฮะบางทีก็สงสารมัน หลังๆมาผมก็เลยไม่ค่อยได้เลี้ยงถ้าล่อได้ผมก็ขายไปครับเท่านั้นเอง เนาะ <laughs> คือไม่สามารถเลี้ยงข้ามฤดูได้เพราะว่าบางทีถึงฤดูที่เขาทำไร่ทำนา ถึงฤดูที่เขาทำไร่ทำนากันเนี่ยบางทีเขาใช้ยาเคมีเยอะเราก็สงสารมันนี่ใครซื้อก็ขายไปถ้าล่อได้นะฮะถ้ามันมาอยู่ก็ขายไป ครับผมถ้าผึ้งมิ้มก็ตีกิน <laughs> โอ้โอเคครับ แต่จริงๆแล้วมัน คือถ้ามันมีผึ้งอะครับมันมาท่านั้นจะเป็นผึ้งอะไรมันก็มาแต่ผึ้งที่เราเลี้ยงก็คือผึ้งโพรงเด้อเออถ้ามันมีผึ้งโพรงอยู่แถวนั้น ทำไมมันจะไม่มาล่ะผมก็พูดอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าผึ้งโพรงไม่มีมันก็มีผึ้งอื่นมาตอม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 แล้วก็ไปเพราะว่าไม่ใช่รังมัน ฉะนั้นเองครับถ้าผึ้งมันพร้อมย้ายรังเดี๋ยวมันก็มาอยู่เพราะว่ากลิ่นมันแรง ยิ่งตอนแดดจัดๆสี่สามสิบสี่สิบองศาเนี่ยโหฟุ้งเลยครับพอมันฟุ้งนี่มันแป๊บเดียวไงแป๊บเดียวมันก็มาดูแล้วครับ เนี่ย อืมเนาะมายังไม่รู้ผมไม่เห็นรู้แต่ว่ามันเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าดูไกลๆก็จะเห็นมันแวบแวบๆอยู่เนี่ย ถอยหลังมาหน่อยเนาะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นะมันแวบแวบป๊บแป๊บอยู่นะ คือบ้านผมเนี่ยผึ้งมาง่ายเพราะว่าทั้งหลังเนี่ยมันเรียกว่ามันเป็นการทำงานของผมอยู่แถวนี้ไงเพราะนั้นผึ้งมันจะมาออมารวมมาแล้วก็อยู่แถวนี้แหละ เนี่ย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  เห็นไหมนะเห็นเห็นเนาะเออไม่ได้โม้ <laughs> เออใครไม่สนใครไม่ชอบดูอะไรที่ไร้สาระก็ผ่านๆไปครับกอข้ามกอข้าม แต่ใครที่อยากจะมองดูให้มันแน่ชัด ก็ลองลองดูที่แถวนี้แหละครับ นี่นแหละเดี๋ยวเย็นนี้นะผมก็เอาไปแต่จะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้คือแถวบ้านผมเนี่ยเคมีไอ้ชาวไร่ชาวนาไง บางทีเราล่อได้แล้วอยากจะเลี้ยงต่อก็มันไม่ได้เนาะพอมันได้กลิ่นเคมีได้กลิ่นหญ้าได้กลิ่นยามันก็ไปอะไรมันย้ายรังไง ผมเลยล่อแล้วเข้าพักเดียวก็ย้ายแล้วเพราะว่าช่วงที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดฉีดยา อะไรกันนะมันไม่เหมาะสมไงฮะห้องผมมีสวนอยู่เจ้าเดียวที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เคมีแต่รอบบ้านผ่านเมืองเขาใช้กันหมดมันก็ฟุ้งเข้ามา เนาะแต่เห็นอยู่แล้วล่ะเนี่ยป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเนี่ยผึ้งมาครับผมนะเข้าไปในรังแล้วออกเข้าไปในรังแล้วก็ออก เพราะฉะนั้นถ้ามันมีผึ้งโพรงเป็นอย่างมันจะบอกมาเนาะ โอเค ครับผม